สันกระชากแขนแล้วพูดในห้อง ถ้าไม่อยากให้เด็กสองคนนั้นได้ยินงั้นก็คุยกันในห้อง คุณปล่อยฉันนะคะ ฉันเจ็บแล้วสันก็ผลักนุ่นลงพื้นทันที สิ่งที่คุณทำวันนี้มันคือบทเรียน และคุณก็ต้องจำไว้ว่าอย่าทำแบบนี้กับผมอีก คุณจะทำอะไรฉันคะ ผมก็สอนให้คุณรู้ว่าอย่าขัดใจผมไง คุณทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าคะสัน มันไม่เกินไปหรอก คุณนั่นแหละสมควรที่ต้องโดนแบบนี้ ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าคนที่เคยบอกรักฉัน วันนี้กลับมาทำร้ายฉัน ถ้าคุณไม่ทำผมก่อน ผมก็ไม่ทำกับคุณหรอก เพราะสิ่งที่คุณโดนในวันนี้มันก็สมควรแล้ว พอสันพูดจบก็เดินออกจากห้องทันที พอนุ่นเจอแบบนั้นก็ร้องไห้เสียงสะอื้น แล้วความรักของเรามันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ และสิ่งที่นุ่นเจอในวันนั้นก็ทำให้นุ่นตัดสินใจได้ แล้วต่อมานุ่นถือใบหย่าแล้วหันมาพูดกับสัน นี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมสัน ใช่ ก็คุณนั่นแหละที่เป็นคนเลือกเอง ชีวิตคู่ของเราก็เลยต้องจบแบบนี้ ไม่ ฉันไม่ได้เป็นคนเลือก คุณต่างหากที่บังคับให้ฉันต้องเลือก เพราะคุณไม่เคยรักลูกฉันเลย แค่ไข่ต้ม2 ฟอง คุณยังเสียสละไม่ได้ คุณจะเป็นพ่อคนได้ยังไง นั่นมันก็เรื่องของผมว่าจะเป็นพ่อคนได้หรือไม่เซ็นใบหย่าแล้วนี่ คุณจะไปอยู่กับลูกของคุณก็เชิญค่ะ คุณไม่ต้องไล่หรอกค่ะ ฉันไปอยู่แล้ว ฉันก็ไม่อยากอยู่กับคนที่ใจแคบแล้วก็ไร้หัวใจแบบคุณหรอกค่ะ ก็ดี ไปแล้วไปรับไม่ต้องกลับมานะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ในเมื่อฉันเลือกที่จะไปแล้ว ฉันไม่มีทางกลับมาหรอก ก็ดี ประตูอยู่ทางนั้น พอโดนไล่แบบนั้นนุ่นก็ตอบกลับลาก่อนนะคะ ขอให้คุณโชคดี และคนที่โชคดียิ่งกว่า นั่นก็คือฉัน แล้วนุ่นก็ถือใบหย่าพาลูกสองคนเดินออกจากบ้านด้วยความมุ่งมั่น เรื่องเล็กๆ อาจจะเป็นรอยร้าวที่ไม่มีวันลบได้คำพูดแค่ครั้งเดียวมันก็อาจทำลายทุกสิ่งที่ใช้ทั้งชีวิตสร้างมา และชีวิตคู่การเข้าใจกันมันย่อมดีกว่าการเอาชนะกัน